ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับนี่ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็เลยมีพิธีสวดพุทธมนต์นะครับ ที่อุโบสถการเปรียญนู่นนะครับนี่ จะไปไหนครับเนี่ย บิณฑบาตไหน โอ้ย <laughs> สามเณรน้อยนะครับนี่ วันนี้สงสัยจะได้ฉันกระสอบอีกแล้วนะครับเนี่ย ขนมกระสอบเนาะ ขนมกระสอบกับกล้วยนะครับนี่ ว่ามันเบิดคักแล้ว ยังอยู่บ่ขนมกระสอบอยู่นี่
เพิ่นส่งมาใหม่
เพิ่นเอามาให้ใหม่บ่
หน้านี้เทศกาล
หน้านี้เทศกาลสารทตินะครับ อร่อยนะครับนี่ แต่ว่าบริหารกรามนิดนึงนะครับ ต้องคนกรามแข็งๆ นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ยังเหลืออยู่หนึ่งถุง สองถุง สามถุงนะครับ
แช่ก็ต้องอมไว้ซะก่อนเนาะ
<laughs> มีเด้อนะครับ เป็นพระนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่พิจารณาได้นะครับ ส่วนแม่ชีหนุ่มก็พอดีพอดีนะครับ เพราะปกติก็เคี้ยวหมากอยู่แล้วนะครับ แก่นจังคูนนะครับ ได้กล้วยพร้อมเนาะนี่เนาะ กล้วยนี่มาแต่ตลาดหรือกล้วยหาเจ้ามาถวายเนาะ
สงสัยมาจากกฐินหม่องหั้นหม่องนี้
กฐินหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ
กล้วยกฐิน
กฐินมาแต่นครพนมบ่เนาะนี่เนาะ นะครับ กฐินที่นั่นที่นี่นะครับ ท่านถวายมานะครับ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็มารวมกันเป็นของหวานที่โรงครัวนะครับ พอให้กลืนข้าวลงไปได้นะครับ เคี้ยวข้าวลงไปได้ เพราะว่าอาศัยของหวานนะครับนี่ หน้ากฐินนะครับนี่ เด้อ อยู่ด้วยกันเกือบ 100 รูปนะครับ 92 รูปนะครับ สามเณรห้ารูป แล้วก็แม่ชีแม่ขาวเกือบ 40 ชีวิตด้วยกันนะครับ ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนี่เป็นตู้แช่นะครับ พระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนะครับ รับปัจจัยจากพระเดชพระคุณหลวงตา และไปซื้อของตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ 15 วันไปครั้ง ครั้งละ 70,000 กว่าบาทนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ ภาพจะมืดเป็นส่วนมากนะครับนี่ เด้อ นี่นะครับนี่ ญาติโยมก็กำลังเตรียมภัตตาหารนะครับ นะครับ แผนกต้มจืดมาแล้วนะครับ จำแม่นเหลือเกินเนาะ แต่มื้อนี้แจงส้มมื้อนี้นะครับ ไม่ใช่ต้มจืดนะครับ วันนี้แจงส้มนะครับ อย่าจำผิดนะครับนี่ นะครับ แม่ครัวมาแต่นครพนมนะครับ ได้ล้านกว่าบ่ฮืออยู่ ถ้าบ่หึ
ตอนนั้นน่ะ มื้อนั้นหนูได้ยินเป็นล้านแปด
ล้านแปด
ว่าตอนนี้ถึงหรือยัง
ถึง 2 ล้านหรือยังก็ไม่รู้นะครับนี่ กฐินท่าบ่อกฐินใหญ่นะครับ กฐินใหญ่เป็นพิเศษนะครับนี่ หายดีแล้วบ่นี่
ก็สิว่าดี
ก็บ่แม่น
แม่นเจ้าค่ะ มันบ่มีผู้แม่น
คันว่าบ่ดีก็บ่แม่น คันว่าดีก็บ่แม่น ไม่รู้จะว่าอะไรกันแน่นะครับนี่
เอาพ่อกระเตื้อน เอาพ่อกระเตื้อน
นะครับ ไปผ่าตัดตานะครับ ลอกหรือผ่าตัดเหรอ ผ่าตัด
ว่าลอกนะ
ลอกตาเตรียม
แม่นเจ้าค่ะ
ผ่าตัดตาลอกตานะครับ กับผมอาตมาภาพก็ยังไม่เคยนะครับ ไม่อยากจะมีสิทธิ์นี้เลยนะครับเนี่ย ใช้มานานนะครับ 57 บ่ปีนี้เหรอ
แม่นเจ้าค่ะ
57 ปีนะครับ นี่พอท้วงแล้วใส่แว่นเลยนะครับนี่ หรือป้องกันอายบ่
แม่นเจ้าค่ะ
ป้องกันอายร้อนนะครับ แม่ชีเปรียญธรรม 4 ประโยคนะครับ บุญเทียมศรีละอองนะครับนี่ มาจากนู้นนะครับ บ้านโนนหินแห่ โนนอุดมนู่นนะครับนี่ มหาสารคามนะครับนี่ ไกลแสนไกลนะครับ มาเรียนบาลีที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จนสอบได้เปรียญธรรม 4 ประโยคนะครับ แม่ชีสอบได้พระสอบไม่ได้นะครับ ก็เลยหยุดไปนะครับ กลัวจะแซงพระนะครับนี่ แซวแต่กันอยู่เรื่อยนะครับนี่ อ้อมแอ้มมาแผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ เป็นจั่งใดไปหาหมอ
ไปมื้อนี้
โอ้ย สิไปมื้อนี้ ไปอุบลหรือไปไสนี่ ไปหาอยู่ไสบัดหมอ อุบลบ่ โอ้ย เด้อ ไปตรวจซื่อๆ ไปตรวจ MRI ยังบ่ได้เจอหมอ
ทำ MRI เฉยๆ นะคะ
ตรวจ วันที่ 16 หมอนัดจริงๆ อีก โอ้ย เด้อนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตา และก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ พี่สาวหลวงตานะครับนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยสุขภาพดีนะครับ ไปหาหมออุดมนะครับ หมออุดมว่าดีทุกอย่างนะครับ ตรวจดูสุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตา ดีทุกอย่างนะครับนี่ แม่น อันเฉพาะคุยกับหมออุดมเกือบ 3 ชั่วโมงเด้อนี่ แล้วมันไปคุยถืกคอกันจังใดบุนี่นั่น เว้ากัน เพิ่นก็ตรวจกันไป เพิ่นก็เว้ากันไปนะนะ มหานี่นั่งแล้วนั่งอีก ลุกแล้วลุกอีก <laughs> มันก็เว้าเรื่องสุขภาพนี่แหละนะครับ ดีทุกอย่างนะครับ สุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นะ ค่อยฟังกับหลวงตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วค่อยจะละเอียดนะครับเนี่ย เด้อนะครับ อาหารนี่แหละสำคัญหลาย อาหารกับนอนพักผ่อนเพียงพอนี่สำคัญหลายพุ้นนะ แม่น อาหารกับพักผ่อน อาหารดีถ้าไม่พักผ่อนก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับ ต้องพักผ่อนด้วยนะครับ นี่ก็เลยสมบูรณ์สองประการนะครับ นะครับ เป็นเหตุให้พระเดชพระคุณหลวงตาสุขภาพดีนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เดินไปเดินมาที่โรงครัวนี้นะครับนี่ เด้อ เช้าวันนี้มีกิจกรรมบนอุโบสถการเปรียญนะครับ สวดพุทธมนต์นะครับ แม่ชีจากยโสธรนะครับนี่ สังเกตได้นะครับ คนยโสธรจะผิวขาวนวลเป็นส่วนมากนะครับ <laughs> ไปทอดกฐินอาจารย์ประเวศบ่ อยู่บ้านใดหื้อเพิ่นหื้อ
อยู่บ้านบุฮี
บุฮีบ่ คนหลายบ่
บ่หลาย
บ่หลาย
ไปเพิ่นว่าแล้วได้เจอหาเนี่ย
เอ้า <laughs> เพิ่นไปจังใดเนาะ ไปสมทบเพิ่นนำหลัง บ้านผือฮีนะครับ พระอาจารย์มหาประเวศนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แม่ชียโสธรเหมือนกันนะครับนี่ มาจากยโสธร แม่ชีพรทิพย์หอระพิงนะครับนี่ เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
เพิ่นสิเฮ็ดสุกี้มั้งเจ้าค่ะ
สุกี้
มั้งค่ะ โดย
ทำสุกี้นะครับ ถวายพระ
บ้านพระอาจารย์มหาดอก
โอ้ย มันฮ้อน อากาศฮ้อน แล้วเบิดแล้ว โอ้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ หันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อ เก็บคนละ 500 เด้อนี่ วันนี้เป็นเมนูอะไรเนาะมัน
ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานช่วงเช้านี้นะครับนี่ เด้อนะครับ มีพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ บนอุโบสถการเปรียญนะครับ ก็เลยแม่ชีแม่ขาวนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้เด้อนะครับ ต่างคนต่างท่านก็ช่วยงานกันนะครับ ญาติโยมมาจังหันจะได้ประมาณ 10 ถึง 20 เปอร์เซ็นต์นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับ อาศัยญาติโยมนะครับ มาปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ทำภัตตาหารถวายพระด้วยนะครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงผู้หนุ่มนะครับนี่ <laughs> อยู่ด้วยกันแบบนี้เด้อนะครับ ผู้ใดจะมารับสมัครนะครับ เป็นแม่ครัวที่วัดบ้านเก่าบ่อยังเปิดรับอยู่ ไม่จำกัดอายุนะครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ยิ่งมากยิ่งดีนะครับเนี่ย ประกาศมานี่ 3 ปีแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีคนมานะครับ <laughs> มีแต่น้อยลงนะครับ แผนกหุงข้าวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ปกติจะเป็นแม่ชีชมพู่นะครับ หุงข้าวอยู่ตรงนี้ ส่วนนึ่งข้าวนี่แม่ชีสุภาพสานนท์นะครับ มาจากยโสธรนะครับ แผนกนึ่งข้าวหุงข้าวนี่นะครับเนี่ย อันนี้แม่นหยังฮือ อันซึ่งนี่ฮือ นึ่งผัก อันนี้นึ่งข้าว อันนี้นึ่งผักนะครับนี่ นะครับ ผู้ใดมีทานนะครับ มีทานก็มาถวายไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะได้ช่วยให้แม่ชีแม่ขาวได้หุงหาอาหารนะครับนี่ แผนกส้มตำนะครับ แต่วันนี้เป็นมะละกอสุกนะครับ หลังจากสุกๆ ดิบๆ มานานนะครับนี่
กินค่ะ
ไปได้มาแต่ไสล่ะบักหุ่งสุก
ญาติโยมเอามา
ญาติโยมเอามา
ส่วนนี้หน่วยนี้ยังเป็นของน้อง มันได้กันตลาดภูเขาไฟ
บุเด้อนะครับนี่ บางครั้งก็สุกบ้างไม่สุกบ้างแล้วครับ มะละกอนะครับ มาแต่บ้านใดฮือ มาปฏิบัติธรรมนี่ฮือ บ้านหนองขอนใกล้ๆ นี้นะครับนี่ เคยมาดูอยู่บ่นี่ นะครับ ญาติโยมบ้านหนองขอนนี่นะครับ ใกล้ๆ วัดนี่นะครับ ใกล้ๆ กับวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ มาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็ช่วยงานด้วยนะครับเนี่ย เอา มื้อนี้มีส้มตำที่เนาะนี่เนาะ นี่นะครับนี่ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาวนะครับ ใส่ความอร่อย แล้วก็ใส่กล้วยด้วยนะครับนี่ <laughs> จะไม่ขำก็อดขำไม่ได้นะครับ ต้องใส่กล้วยนี่นะครับนี่
ช่วงนี้เวลาประมาณ 6 นาฬิกา 30 นาที เราก็เตรียมบาตร
แผนกกล่องข้าวน้อยนะครับนี่ ต้องมาแต่ยโสธรอย่างเดียวนะครับ ช่วยงานกันแต่ละเช้านะครับ แม่ชีแม่ขาวนะครับนี่ ครูบาอาจารย์ก็มาช่วยด้วยนะครับนี่ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้แผนกผักนะครับนี่ บักดินฟ้าเด้เนาะ ผู้ใดเนาะมาถวายเนาะ นึกถึงสมัยเป็นเด็กเลยนะครับ กว่าจะได้รับประทานนี่มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับ ต้นมันสูงนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ กว่าจะได้กินเนี่ย โอ้ย จนถอดใจนะครับ นี่เด้อญาติโยมนะครับ นำภัตตาหารมาก็จะมารวมกันตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จัดสรรปันส่วนนะครับ รวมกับของวัดนะครับนี่ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม เก็บคนละ 500 เด้อนี่เด้อ นะครับ ถ่ายเอาตรงมีลายนี้ก็แล้วกันนะครับนี่